เลย
เฮ้ย กัญชาแมว
กรรไกรมา
เอออะไรอะไรอ่ะ ใส่ใส่ใส่ หยุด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 ใจเย็นใจเย็น หนูตัดอันนี้เลยเนาะตัดพลาสติกนี้เนาะ
ระวังนิ้ว
เดี๋ยวใจเย็นลูกยังไม่เสร็จนะ รองเท้าหยุดเลยเอาไปเอาเล่นไปเล่นไป ใจเย็นอันนี้คืออะไรอ่ะ เออเออ
บ้านเหรอ
บ้าน
สั่งอะไรมามั่งเนี่ย
ใจเย็นยังไม่เสร็จ
ถุงเท้านี่ทุกรอบเลย
อุ้ยแม่ ขาดไปแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเอากาวเอากาวอัดได้
อืออือ
ถุงเท้านี่
ทุกประจำเลย
เวลามีอะไรใหม่
แม่บ้านบ้านลายอะไรอ่ะ ยีราฟบอก แม่บ้านลายอะไรยีราฟบอก ยีราฟแน่เลย ใช่ปะ
ๆไม่รู้
มันต้องประกอบยังไงอ่ะใช่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ บ้านยีราฟ แล้วอันนี้คืออะไร
ที่ฝนเล็บมั้ง
ไม่ใส่ไว้ตรง
เกี่ยวเข้าไปแล้ว
อ๋อน่าจะใส่อันนี้ใส่ได้สองอันใช่ปะ ใส่ได้สองอันอ่ะคืออันนึงใส่ อันนึงใส่อันแรกมันก็จะเป็นเอาอันนี้หันมาด้านนอกใส่ตรงนี้ไง เข้าไป
ซื้ออะไรมามั่งอ่ะ
ก็ที่ฝนเล็บ
แล้วก็บ้านเหรอ หรือว่าเป็นชิ้นเดียวกัน
แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ซื้อมา ไม่รู้ว่านี้เป็นไงไงไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหน ก็เลยซื้ออันนั้นมาเผื่อไว้
เฮ้ยหนูใจเย็นลูกอันเนี้ยต้องใส่ทีละอันนะ งงจัง
อืม อืม อะอุเอะอะ
โป๊ะโป๊ะ
ต้องใช้ไขควงด้วยเหรอ
ใช้สิไม่ใช้ยังไง เออโทษโทษนะเออ นี่ไงถ้าหนูตอกมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เอานี่ใส่เข้าไปได้แค่หนึ่งอัน จริงด้วยประมาณนี้มันใส่ได้แค่หนึ่งอัน อุ้ย หลุดไปแล้วถุงเท้าพอเลย
อีกอันหนึ่งสำรองเหรอ
ใช่ใช่ใช่สำรอง สำรองมีสองอัน แม่นี่ไง
สำ
ถ้าหนูยังไม่ได้ติดกาวนะหนูยังไม่ได้ทำอะไรแค่แค่เอานี้ใส่เข้าไปก็เอาด้านนี้ด้านเลี่ยนๆตรงนี้ก็ใส่เข้าไปตรงประตู แล้วก็ถุงเท้าและหลุดเลย
หลุดหมดเลยเอส
ไปยังไม่เสร็จนี่เจ๋งไม่ดี แต่คน
ต้องอัดกาวเปล่าเอส
ต้องอ่านดี
อืม
โอ้ย
เออ
เพิ่งซื้อมาเองอ่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยถุงเท้าโอ้ย
เล็บมันคม
หนูยังไม่เสร็จหนูว่าใส่อีกชั้นก็ได้นะ จะได้ไม่ต้อง
ถุงเท้าอีกแล้ว
หยุดเลยนะ จะให้มันแฮมเบอร์เกอร์เลย ไม่แฮมเบอร์เกอร์นึกแมว โอ้ยลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าใจไหมเข้าใจไหม ใจเย็นอันนี้ก็ทำพังไปแล้วยังไม่ได้ต่อเลย
อันนั้นไม่ต้องต่อ
ไม่ใช่อันเนี้ยที่หลุดอัดเก้าเข้าใจไหม เออ อ้า อีกคนนึง เดี๋ยวชอบหลุดเลยหลุดเลยหลุดเลย
ตาเข้าใจ ว่ามันขาดแคลนมานาน
แม่เละเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เล็บเขียวส้มยาวจังนี่ได้ตัดกันมั้ยเนี่ย อันนี้หนูยังไม่ได้ แม่แม่แม่ แม่ แล้วก็บีบ ถุงเท้าหยุดดิ